The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 ค่ะดิฉันสงมนสิทธิสมานรายงานตัวนะคะมาพบเจอกับคุณผู้ฟังนะคะผ่านทาง The Family Podcast ค่ะ นะคะก็คลิกเข้าไปนะคะผ่านทาง Facebook ได้แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย นะคะก็ เรามาร่วมกันห่วงใยพ่อแม่ดูแลลูกหลานนะคะ Work Hard Smart Life ค่ะเป็นรายการสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะเราเป็น Mom Generation ที่2นะคะหรือว่า Mom Gen 2 นี่แหละค่ะจะมาเล่าเรื่องผ่านผู้หญิงที่เป็นทั้งแม่ของลูกแล้วก็เป็นลูกของแม่แล้วก็ทำหน้าที่เชื่อมต่อทุกคนในครอบครัวนะคะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวที่อยากจะมาเน้นย้ำให้กับคุณผู้ฟัง นะคะคิดว่ามันเป็นปัญหาแหละในช่วงของ วิกฤตการณ์โควิด -19 นะคะเรายังต้องอยู่กับมันอยู่ แล้วก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคนทั่วโลกนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะนำเอาข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังด้วย นะคะล่าสุดเลยเนี่ยก็มีการหยิบในหลายๆเรื่องนะคะหยิบมาทบทวนกันนะคะโดยเฉพาะทางยูนิเซฟนะคะที่พยายามที่จะทำยังไงหนอนะคะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกับเด็กๆนะเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 นี่แหละค่ะนะคะก็เป็นประเด็นข่าวว่าที่จะทำยังไงเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนละผู้ใหญ่เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการที่จะป้องกันนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยเฉพาะถ้าในระดับครอบครัวนะคะคนเป็นพ่อแม่หรือว่าคนที่อยู่ในเจเนอเรชันที่2นะคะอย่างดิฉันนี่แหละค่ะเราก็ต้องดูแลพ่อแม่ของเราแล้วก็ดูแลลูกหลานของเราแต่สิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นมากๆแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยก็คือเรื่องของการสื่อสาร นะว่านอกจากวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องแล้วเนี่ยการสื่อสารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นอย่างมากนะคะในโลกยุคนี้ นะคะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะแบบต่างคนต่างอยู่เนาะไม่ได้แนวร่วม นะบางคนเนี่ยต้องอยู่กัน หลายวัยไงในครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่มีลูกที่อาจจะ ต่างวัยกันแล้วก็มีคุณปู่คุณย่าด้วยเพราะฉะนั้นการสื่อสารในครอบครัวเนี่ยมันมีความจำเป็นเหลือเกิน นะคะถ้าบางครอบครัวที่เป็นครอบครัวเดี่ยวคุณพ่อคุณแม่อยู่ในต่างจังหวัดนั่นก็อาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาการสื่อสารที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยโทรศัพท์ผ่านมือถือหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้ผู้คนทั่วโลกกำลังเป็นปัญหานี้อยู่คือกำลังใช้ความระมัดระวังในการปกป้องตัวเองนะคะทั้งครอบครัวทั้งชุมชนจากเจ้าโควิด -19 แต่ว่าเราจะทำยังไง นะคะที่จะทำให้มันอย่างน้อยๆเนี่ย อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังเอื้อต่อการเรียนรู้ได้ นะแล้วก็มีการนำเสนอ นะคะรูปแบบการสื่อสารของเด็กคือถ้าเป็นคุณครูก็คือการสื่อสารกับเด็กๆเด็กนักเรียนถ้าเป็นพ่อแม่ก็สื่อสารกับลูกหลานเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ เราต้อง นำเอาข้อมูลข่าวสารหรือว่ามีวิธีการในการสื่อสารโดยเริ่มจากตัวคนเป็นพ่อแม่นี่แหละค่ะว่าเราจะเน้นยังไงเราจะสื่อสารยังไงให้มันเกิดประโยชน์ นะคะแล้วก็ ไม่ต้องมาหงุดหงิดรำคาญใจในภายหลัง นะก็มีการแยกแต่ละช่วงวัยนะคะเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ทางองค์กรยูนิเซฟแล้วก็องค์การอนามัยโลกเขาได้มีการพิจารณาร่วมกันแล้วก็มีข้อเสนอแนะด้วยกันนะคะว่าอย่างกรณีของเด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยนะควรจะต้องนำเสนออะไรนะคะควรจะเน้นการสื่อสาร อะไรก่อนนะคะก็จะเน้นเรื่องของพฤติกรรมเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะเช่นการไอหรือจามลงบน ข้อพับแขนนะคือพยายามจะสื่อสารว่าต้องให้เปลี่ยนวิธีการด้วยแล้วก็มีการสื่อสารว่าให้ล้างมือบ่อยๆนะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะมันจะมีวิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงยังไงบ้าง นะหนึ่งในวิธีปกป้องเด็กให้ปลอดภัยจากเจ้าโควิด -19 ก็คือส่งเสริมให้เด็กล้างมือบ่อยๆเป็นเวลาอย่างน้อย 20 วินาที นะคะไม่พูดคุยในลักษณะที่ทำให้เด็กรู้สึกหวาดกลัว นะคะเด็กอาจจะร้องเพลงหรือว่าเต้นเข้าจังหวะดิฉันว่าเข้าทีนะเวลาจะไปล้างมือบางทีเราก็สอดแทรกอะนะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องน่าเบื่อไปล้างมือลูกไปล้างมือก่อนกินข้าวออกมาเดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวล้างมือทั้งวันแต่ว่าให้เขามองว่าการล้างมือ มันเป็นพฤติกรรมหนึ่งหรือเป็นนิสัยที่ติดตัวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องที่พ่อแม่บ่น แต่ว่า เขาอยากไปล้างเองเพราะเขากังวลถึงความไม่ปลอดภัยเองดิฉันว่าอันนี้มันเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่จำเป็นเหลือเกิน นะคะแล้วก็มีหลากหลายวิธีนะคุณครูก็อาจจะไปใช้ก็ได้พ่อแม่ก็อาจจะใช้ก็ได้นะคะนำหุ่นกระบอกหรือว่า ตุ๊กตามาสาธิตอาการของโรคก็ได้จะจามจะไอจะมีไข้ นะเวลาป่วยเป็นยังไง นะเวลามีรู้สึก นะเป็นปวดหัวตัวร้อนไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวรู้สึกเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีวิธีฝึก นะคะก็เหมือนเอามาเป็นตุ๊กตาว่าถ้าเป็นตัวเราเป็นอย่างนี้หรือถ้าเราจะเป็นคนที่เราจะไปปลอบโยน นะเราจะเป็นไม่ใช่ผู้เจ็บป่วยแต่ว่าจะปลอบโยนเจ้าตุ๊กตาเนี่ยเราจะมีวิธีพูดยังไง นะก็ฝึกแล้วก็รวมไปถึงการที่จะทำให้เด็กนั่งห่างกันนะคะนึกออกไหมเวลาตอนสมัยที่เราเด็กๆเรามีการเล่นกันก็เอามือนะ ยกมือคือล้อมวงแล้วก็ให้เด็กนั่งห่างกันโดยกางแขนออกแล้วก็ทำท่าแบบห่างกันมันก็จะเป็นการฝึก social distancing ให้เห็นนะว่าเราจะต้องห่างกันแบบว่า ยืดแขนไปลูก ให้สุดแขนแล้วเราจะต้องมี ลักษณะของการนั่งห่างกันแบบนี้สำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยฝึกเท่านี้ก็เก๋ละ นะคะแต่ว่าต้องพยายามให้เขาเป็นความเคยชินให้คุ้นชินแล้วก็ทำมันด้วยความสมยอม นะแล้วเราก็จะไม่หงุดหงิดใจด้วยไม่ใช่พูดจนปากเปียกปากแฉะอะไรเงี้ยนะอยากจะตัดเรื่องบ่นออกไปอ่ะนาทีนี้เนี่ยสถานการณ์แบบนี้เราเป็นพ่อแม่เราก็ขี้เกียจบ่นแล้วนะมันมาถึงจุดเหนื่อยอ่ะ <laughs> ไม่อยากบ่นแล้วขี้เกียจแล้วเพราะฉะนั้นต้องหาแนวร่วมคิดเอาไว้ว่าวิธีการสื่อสารเราต้องหาแนวร่วม ถ้ากรณีที่ลูกโตขึ้นมาในระดับชั้นประถมศึกษาแล้วก็อันนี้เราอาจจะจำเป็นที่ต้องรับฟังละ รับฟังเขามากขึ้นความกังวล นะลูกกังวลอะไรนะลูกอาจจะมีคำถามอะไรมากมายเราก็ต้องพยายามตอบคำถาม โดยที่ไม่ป้อนข้อมูลให้กับเด็กมากเกินไป นะคะแล้วก็เพียงแต่ว่ากระตุ้นให้เขาแสดงความรู้สึกออกมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาว่าเขาคิดยังไงตอนนี้เป็นยังไงปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงเหมือนให้เขาได้พูดมากกว่าที่เราจะพร่ำพูดไงบางคนแบบพูดระวังนะมันน่ากลัวนะใส่ความหวาดกลัวลงไปเด็กในวัยนี้เขายิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นพยายามกระตุ้นให้เขา ระบายความรู้สึกออกมา เขาคิดยังไงนะคะย้ำว่า มันมีหลายสิ่งที่เด็กสามารถทำได้นะคะ คือสอนให้เด็กรู้จัก การเว้นระยะห่างทางสังคมวัยนี้ก็ทำได้หลีกเลี่ยง ฝูงชนไม่ไปสัมผัสตัวผู้อื่นแล้วก็เน้นเรื่องพฤติกรรมเรื่องสุขอนามัยนะคะอันนี้เด็กวัยนี้ก็ยังจำเป็นอยู่ นะคะแล้วก็ให้เขาเข้าใจพื้นฐานของการป้องกันและการควบคุมโรคอันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาเพิ่มสเต็ปนะคะอาจจะใช้อุปกรณ์แสดงให้เห็นการแพร่กระจายของเชื้อโรคเช่น นะคะใส่น้ำผสมสีลงไปในขวดสเปรย์แล้วฉีดพ่นลงบนกระดาษสีขาวจากนั้นก็ให้เด็กสังเกตดูจากการกระจายตัวของละอองน้ำบนกระดาษ นึกออกใช่ไหมนี่จริงๆแล้วเป็นการทดสอบวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน นะคะเป็นการสาธิตให้เด็กเห็นด้วยว่าเหตุใดจำเป็นต้องล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่เป็นเวลา20นาทีเหตุใดต้องมีการฉีดสเปรย์ลงไปมันเห็นการกระจายตัวแล้วมันช่วยเราอย่างไง นะคะแล้วก็ให้เด็กๆได้ลองคิดอะ ฝึกคิดวิเคราะห์ได้นะว่า ใครเนาะที่มีความเสี่ยง สมมุติยกตัวอย่างเคสก็ได้ มีเพื่อนคนนึงป่วยเป็นหวัดไปโรงเรียนเพื่อนคนนี้จาม โดยใช้มือปิดปากปิดจมูก แล้วเวลาไปทักทายคนอื่นเอามือเนี่ยไปจับคนอื่น มันมีโอกาสติดไหมก็พยายามคิดให้เขาเข้าใจแล้วก็มองเห็นเป็นภาพนะคะก็เริ่มมีสเต็ปของความยากมากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นเพื่อให้ลูกได้ ฝึกคิดวิเคราะห์ด้วย ที่พอขยับขึ้นมาจากประถมเป็นมัธยมต้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องฟังมากขึ้นเรื่อยๆพอลูกยิ่งโตเนี่ยต้องคิดไว้นะคะว่าหูต้องเปิดมากขึ้นเรามีสองหูเรามีปากเดียวปากขนาดมีปากเดียวไว้ทั้งกินทั้งพูดแล้วเนี่ยเรายังใช้มันมากกว่าหูอีกเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนค่ะลูกเรายิ่งโตเราต้องใช้ยิ่งกลางหูสองข้างให้มากขึ้นฟังให้มากขึ้นแล้วก็พูดให้น้อยลง รับฟังข้อวิตกกังวลแล้วก็ตอบคำถามเขาให้มากที่สุดนะเน้นว่ามันมีหลายสิ่งที่เด็กสามารถ คือเขาเรียนรู้ได้อะแล้วก็สามารถที่จะขยับไปดูแลผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะพยายามส่งเสริมให้ เขาได้เผชิญหน้ากับปัญหาพูดคุยถึงปฏิกิริยาของผู้คนนะที่มีโอกาสที่จะไปพบเจอกระตุ้นให้เขาได้สื่อสารความรู้สึกออกมานะคะบางคนกลัวไง เราก็ต้องพยายามให้เขาพูดออกมาเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้ถ้ากลัวเราก็พยายามจะเข้าไปแก้ปัญหาว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยลูก มันเป็นเรื่องที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ถ้าเราป้องกันมันได้ดี นะคะในระดับป้องกันแล้วก็สอนวิธีการป้องกันแล้วก็การพูดคุยกันคือพยายามให้เรียนรู้ลูกให้มากที่สุดอะว่ามันมีช่องทางไหนเราจะได้รู้บางคนเนี่ยจ้องแต่จะสอนไงพอจ้องแต่จะสอนเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลูกเขาไม่ได้อยากรู้ในสิ่งที่เราสอนหรอกนะเพราะพูดพ่อแม่ก็ชอบพูดซ้ำๆย้ำๆจนเขาคิดว่ามันคือการบ่นแต่ถ้าเรารับฟังเขามากขึ้นเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นแนวร่วมเหมือนเป็นพวกเดียวกันเขาก็จะกล้าพูดกับเราได้มากขึ้นนะจากนั้นเราก็ค่อยๆสอดแทรกบทเรียนต่างๆเข้าไปนะสอดแทรกเรื่อง การรู้เท่าทันสื่อนะคะหยิบเรื่องของ Media Literacy นะคะขึ้นมาช่วยเสริมเขา นะคะว่า มันมีข้อมูลอย่างนี้นะลูกถ้าลูกเข้าไปในโลกออนไลน์ลูกก็จะเห็นมันมีทั้งข้อมูลที่เป็นข่าวมั่วข่าวลวงข่าวจริงเราจะมีวิธีการเช็คข้อมูลยังไง บางคนบอกว่าโอ้ย หนูเป็นพ่อคือเป็นพ่อแม่เป็นผู้ใหญ่ยังข่าวเสพข่าวลวงบ่อยๆ ดิฉันถือว่าข้อนี้เราต้องแก้ไขตัวเราเองก่อนถึงจะไปสอนลูกเราได้นะคะเราต้องมีวิธีการที่ต้องรู้เท่าทันสื่อด้วย รับเสพอะไรมาเนี่ยไม่มั่นใจไม่ต้องแชร์จริงๆแล้วทำให้เป็นนิสัยเลยไม่จำเป็นต้องแชร์หรอกค่ะ เราอ่านเอาไว้เพราะว่า อ่านแล้วเนี่ยเราดูซิมันมีที่มาไหมที่มาที่ไปไหม นะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่าส่งแชร์ก็ไม่ต้องแชร์แล้วถ้าแชร์ไปแล้วก็ไม่มีข้อมูลแหล่งที่มาที่ชัดเจนคือบางคนแบบแชร์ว่าฉันคือคนที่รู้ วงใน นะวงในสุดๆอะไรเงี้ยหรือว่ารู้เร็วอะไรเงี้ยมันไม่ช่วยอะไรอะนะเราต้องมีสติในการเสพข่าวโดยเฉพาะในสภาวะวิกฤต นะที่มันพร้อมที่จะมีคนลวงข่าวได้เยอะด้วย นะคะก็ฝากไว้ด้วยว่าลูกยิ่งโต นะการสื่อสารเราก็ต้องยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ลูกที่อยู่มัธยมปลายเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเพิ่มผนวกเอาเรื่องวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วยเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องเชื้อไวรัสต่างๆนะการติดต่อโรค นะรวมไปถึงเฮ้ยทำไมตอนนี้เขาต้องมีการหาวัคซีนเนาะพยายามผลิตวัคซีนพยายามมีการทดลองวัคซีนต่างๆในหลากหลายประเทศนะคะแล้วก็เน้นว่าในอดีตนะคะเราเคยมีโรคระบาดใหญ่ๆในประวัติศาสตร์แล้วก็ส่งผลกระทบแค่ไหนยังไงนะคะก็ไปช่วยกันค้นแล้วก็หรือว่าถ้าท่านมีข้อมูลความรู้ท่านก็เล่าให้ลูกหลานฟังแล้วก็ได้เห็นแล้วก็เปรียบเทียบเนี่ยในระดับมัธยมปลายก็จะพอได้เข้าใจแล้วก็เขาก็จะได้สามารถมองเห็นด้วยนะคะว่าอย่างอุยในอดีตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขามีนโยบายยังไง เขาสามารถจะช่วยยังไงและตอนนี้ มันเหมือนหรือมันต่างยังไง นะคะเพื่อที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็มองไปถึงในโลกอนาคตว่ามันมีโอกาสอีกไหมในโลกยุคเขาที่จะต้องเติบโตขึ้นเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะขยับสเต็ปหนึ่งนะให้เขาได้มองเห็นมองไปในเรื่องของกิจกรรมรณรงค์มีส่วนช่วยในการแบ่งปันผู้อื่น รณรงค์สังคมนะคะรณรงค์ส่งเสริมอะไรผ่านสื่อออนไลน์เผยแพร่ผ่านทางสื่อวิทยุโทรทัศน์ท้องถิ่นหรืออะไรก็ได้ที่เขาทำอยู่เนี่ยแต่ว่าให้เขามองเห็นไงแล้วก็มีความรู้สึกขยับจากสเต็ปเพียงแค่ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเป็นเข้าถึงสังคมแล้วก็อยากจะทำให้สังคมดีขึ้นนะนี่ฉันว่าเรื่องพวกนี้ นะเราสอดแทรกที่จะเข้าไปในตามแต่ละช่วงวัยได้ นะรวมไปถึงถ้าเด็กม.ปลายก็ควรจะต้องมีให้รู้เท่าทันสื่อก็คือเรื่อง Media Literacy อันนี้ยังต้องเข้มข้นมากขึ้นนะยิ่งโตขึ้นก็ต้องเข้มข้นมากขึ้นว่าทักษะในการสื่อสารมันมีความจำเป็นนะถ้าเราเสพข้อมูลที่ผิดแยกแยะข้อมูลไม่ได้สุดท้ายมันจะไปสร้างความสับสนในสังคม นะมันก็ต้องสอดแทรกเรื่องนี้ด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือการสื่อสารกับผู้สูงอายุในครอบครัวด้วยนะคะนะอย่ามองข้ามท่านนะคะเราสื่อสารกับลูกหลานของเราในแต่ละวัยแล้วเนี่ยก็ต้องสื่อสารกับผู้สูงวัยด้วยนะคะเพราะว่าท่านเองก็เป็นกลุ่มเสี่ยง การให้ท่านได้ เสพข้อมูลข่าวสารนั้นเรื่องนึงแต่ว่าอย่าลืมว่า ปู่ย่าตายายเราในยุคนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะท่านก็ออนไลน์เหมือนกันแล้วก็ในโลกออนไลน์เนี่ยกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มที่มีภาวะความเสี่ยงเนี่ยที่จะเสพรับข้อมูลที่มั่วๆลวงๆเนี่ยเยอะมากนะเพราะตรงนี้แหละที่จำเป็นเหลือเกินที่คนเป็นพ่อแม่ต้องพยายามเข้าไปพูดคุยกับปู่ย่าตายายของเราว่าข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จริงก็ได้มันอาจจะเป็นข้อมูลลวงก็ได้ นะเราต้องรู้เท่าทันสื่อด้วย นะเชื่อไหมคะว่ากลุ่มที่ถูกหลอกลวงมากที่สุดเนี่ย นะคะก็คือกลุ่มภาวะที่เสี่ยงที่สุดก็คือผู้สูงวัยนี่แหละ นะไม่ใช่แค่เสี่ยงแค่โควิด -19 แต่เสี่ยงถูกข้อมูลลวงผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้น เราเองต้องมีการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรานะถือโอกาสในการพูดคุยกัน นะและยิ่งอยู่ในช่วง พร้อมหน้าพร้อมตากัน นะคะในครอบครัว นะเมื่อก่อนอาจจะไม่มีเวลาที่จะได้อยู่พร้อมหน้ากันขนาดนี้เนี่ยก็ถือเอาโอกาสว่าการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในขณะนี้หยิบเอาการสื่อสารทางบวก มาเป็นประเด็นในครอบครัว นะคะก็ เราอาจจะหยิบเอาสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยมาเป็นประเด็นในการพูดคุยกันในครอบครัวแล้วก็ ลองดูว่าใครรู้สึกยังไง วิพากษ์กัน นะฝึกทั้งสมองฝึกทั้งวิธีคิด นะคะแล้วก็ได้เห็นว่าแต่ละเจเนอเรชันนะเขาคิดเห็นยังไงลูกเราก็จะได้เข้าใจว่าปู่ย่าตายายคิดยังไงปู่ย่าตายายก็จะได้เข้าใจว่าเราคิดยังไงลูกหลานเราคิดยังไง นะทั้งลูกทั้งหลานคิดยังไง นะมันก็จะได้ทำให้การอยู่ร่วมกันแล้วต่างเจเนอเรชันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแต่ว่าคิดไม่เหมือนกันแต่เข้าใจกันยอมรับกันเคารพกันเรียนว่าอันนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ นะคะแล้วคนที่จะเป็นมนุษย์นักจัดการได้ดีที่สุดก็คือ Mom Generation ที่2นะคะเราเป็นเพศหญิงเนาะเราก็ถูกส่งมาแล้วล่ะว่าเราเป็นนักจัดการเพราะฉะนั้น การสื่อสาร การสร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ยดิฉันว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกเรื่อง นะที่คนเป็นเจเนอเรชันที่2ต้องเชื่อมให้ได้นะอย่าเชื่อมเรากับลูกอย่างเดียว นะแต่ว่าเราต้องเชื่อมของคนทุกเจเนอเรชันในครอบครัวให้ได้ นะคะยิ่งสังคมยุคทุกวันนี้เนี่ย นะยิ่งโตขึ้นความแตกต่างของยุคสมัยมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ห่างแล้วทางกันไปทุกทีเพราะฉะนั้นเราเป็นช่วงรอยต่อเราต้องพยายามเชื่อม นะบางคนปู่ย่าตายายไม่เอาหลานเลยหลานไม่เอาปู่ย่าตายายเลยอย่างเงี้ย ไม่ดีเลยอะจริงๆแล้วยุคสมัยมันก็มีเรื่องราวที่งดงามของมันอะนะคะที่ความจริงก็น่าจะถือเอาโอกาสแบบเนี้ยยุคสมัยของปู่ย่าตายายอะไรที่เราดีๆที่เราคิดว่าควรจะต้องรักษาเอาไว้เราสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานของเรา นะคะก็เล่าต่อให้ลูกหลานของเราได้เข้าใจลูกหลานของเราก็จะได้เข้าใจว่า ยุคนั้นมันเป็นแบบนี้ นะก็ไม่มันก็ดีไปอีกแบบหรือปู่ย่าตายายเราก็ต้องปรับตัวกับยุคสมัยในปัจจุบันที่เป็นเทคโนโลยีแล้วก็เข้าใจหลานได้มากขึ้นนะนอกจากจะเข้าใจลูกแล้วต้องเข้าใจหลานนะในเจนต่อไปใครจะไปรู้ว่าอีกหน่อยต้องเข้าใจเหลนด้วยซ้ำ <laughs> เห็นไหมคะการอยู่ร่วมกันเนี่ยทำให้มันมีวิธีคิดนะที่บวกเนี่ยมันก็จะบวกอย่างมีความสุข นะอย่าไปคิดลบนะพยายามคิดอยู่บนพื้นฐานว่าต่อให้วิกฤตโควิด -19 มายังไงแต่ว่า ไอ้สัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวเรายังคงอยู่สถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็สามารถดำรงตนได้อย่างมีความสุขนะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Mom Gen 2 ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะดิฉันสมมนสิทธิสมานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ร่วมมือร่วมใจฝ่าวิกฤตไวรัสโควิดไปด้วยกันกับ The Family Podcast หัวใจฟูสู้โควิด สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.